พี่หมายผมนะ
สนเหรอเอ๊ะ
ตอนขาดนะ
สนเหรอ
จริง มันมีไก่อีกหลายตัวเลยมีตัวใหญ่ด้วย
เฮ้ยโม้อีกแยะ
เจอพูดเรื่องจริง เดี๋ยวผมหมายคลองเฮ้ยไม่ใช่หมาย
หมายข้องเลยหมายน่ะ
หางชุดให้เรียบเลย เดี๋ยวว่าคุณนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นะ
เฮ้ยหลุดไอ้นี่เฮ้ยมันกระโดดกัด
ตัวเท่านิ้วโป้ง
เออ ขาเกือบขาด
เอาเอา ขาขาด
ขาเกือบขาด
เรียบร้อย
หาเอ้ยกระโดดกัด อะไรของมึงเนี่ย
ตายไปแล้ว
ฮะ
โดนไปแล้ว
มันตายไหมเนี่ยแหละ นั่นนั่น มันตายไหมเนี่ยแหละมันตายไหมเนี่ยแหละน้าเจ๋งนะ <laughs> น้าเจ๋งนะ
ไม่ตายไหมเลย
กบยางแก้คันจิ๋วครับผม กัดผิดทิ้ง ซัดเลยเต็มปากอายาเลยครับผมนี่โชว์น้าบอลแกหน่อยโอเคครับผมฝากด้วยครับกบยางแก้คันจิ๋วครับผม ปลานาเนาะหน้านี้ต้องใช้ครับผม โอเคครับผมสุดยอดมากครับ
ในรายการละหมายหมายเด็ดผมอะเนี่ย ทำไปครับสามวัน
<laughs>